เป่าไปให้เพื่อนๆดูนะ โอ้ ดูน้องสิน้องแรงเยอะมาก โอ้ โอ้น้องสามารถเป่าได้ไหนดูซิแม่ดูซิ
นี่
โอ้ อันนี้แม่แหม่มเป่าไปแล้วนะ
น้องเป่าแบบมือนะ
แม่เป่าไปแล้ว นี่น้องเป่านี่น้องเป่าเองนะอันนี้เป็นม้าลาย ม้าลายหลากสี น่ารักมาก เขาให้อะไรมาด้วยลูกเขาอะไรให้ไม้มาด้วยใช่ไหม ให้ไม้มา เสียบแบบนั้นเลยไหนเสียบให้เพื่อนๆดูสิเสียบม้าลายก็ได้ลูก ทำยังไง โอเคไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยเร็ว ไหนโชว์อ๋อ จับตรงนี้จับตรงนี้ ดูสิน่ารักมากเลย อ๋อน้องเป่าแล้วเป่าแรงลงนี่โอ้เป่าไหวไหมยังไหวไหม
เอาไม่ไหว
โอ้น้องไม่ไหว
ไหวแล้ว
เอาไหวแล้วโอเคเป่าเลยลูก
เอาไม่เดียวเอา
อ๋อเอาเป่านี้อันนี้เขาให้นี้ถุงนี้เราได้เจ้าหญิงโซฟีมาด้วยโซเฟียมาด้วยนะ ในเรื่องอะไรนะ
แล้ว อีกหนึ่ง
ว้าวดูน้องเป่าสิตึงยังแน่นหรือยัง
นะครับ
แน่นแล้วเอาไม้เสียบด้วยลูกนี่ไม้อยู่นี่ ไหนหล่นไปไหนแล้วหยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆดูสิ เต้นเต้นเต้นเอาเสียบเสียบยังไง เสียบไม้เพื่อนดู เสียบได้ไหมลูก เสียบได้ไหม ได้ไหมไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยสิ ได้หรือเปล่า แม่มองไม่เห็น ได้ไหมลูก
ไม่ต้อง
ได้ไหม
ไม่ต้องหรอก
ทำได้น้องเก่งไหนเสียบไปเอาไม้มาไหนแม่ทำให้ดู ได้ไหมอันนี้ได้ไหม นี่ไงได้แล้วเห็นไหม โอ้มีกระต่ายกระรอกแล้วก็มีนกด้วยอยู่กับเจ้าหญิงเนาะน่ารักมากๆเลย ไหนมีอันไหนที่เรายังไม่ได้เป่าอ๋อนี่ไงนี่ไงแม่ช่วยไหมหรือน้องเป่าเอง เป่าเองเหรอเป่าสิลูก
ยังเป่า
เป่าไหนลูกเป่านี้
อันนี้
เอาเป่า เนี่ยเป่าสิ
เอาอีกหนึ่งอัน
นี่มีเป็ด
อีกหนึ่งอัน
ใช่เจ้าหญิงสองอันเป่าเลยลูก ตอนนี้น้องโคโค่บริหารปอดอยู่นะ ต่อไปน้องจะเป็นนักร้องเหรอลูก น้องก็ชอบร้องเพลง เป็ดก็น่ารักมาก หลายตัวเลย น่ารักมากๆเลย ว้าว เอาเป็ดใส่ด้ามด้วย ใส่ด้ามด้วย ใส่ด้ามถือด้วย
โอ้ย
ยังไม่ได้ใส่ด้ามถือเลย
นี่
ว้า
โอ้ยมาลาเบนโน
นี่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 โชว์เพื่อนๆสิลูกหันมาฝั่งนี้สิลูก
โอ้
โชว์
ยวิว
นี
โอ้ยวิวนะครับ
่ โอ้ น้องโยนไปฝั่งนู้นแล้ว
บาร์บี้ชาจี บาร์บี้ชาจี บาร์บี้ชา บาบาใจ บาบาใจดี
ไหนโชว์สิมีอะไรบ้าง อันนี้ยังไม่ได้ใส่ด้ามจับนะ อันนี้ใส่แล้ว น่ารักมาก ว้าว
เอาไหม
อ๋อ
ตัวไหม
มัน
จะเป็น
เอาเนาะ สวัสดีเพื่อนๆแล้ว พอแล้ว เร็วๆ เร็วๆน้องปอกครบหมดแล้ว เร็วๆสวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็ว
เอาครับ
เจอกันใหม่ทำไม
เจอกันใหม่
อย่าลืมทำไม บอกให้เพื่อนๆช่วยอะไรเรา
ทำไม
ให้เพื่อนๆกดติดตาม
กดเลยโอเค
กดติดตามแล้วอะไรลูก
โอเคนะ
เอา bye bye สิไหน bye bye ก่อน
บายบาย
bye bye ก่อน
บินบิน บินบินบิน บินบิน
<laughs>
ไม่อดติดตาม
bye bye.